มาอีกหนึ่ง choice อีกหนึ่งตัวเลือกแล้วครับแมนยูคิดจริงจังในการยืมตัวเซร์คิโอ เรกิลอนของสเปอร์มาอุดแบ็กซ้ายจำเป็นไปก่อนนะครับอันนี้นักข่าวอย่างเดวิดออนสตินของเดลันติกครับรายงานบอกว่าแมนยูปีศาจแดงตัวเนี้ยกำลังพิจารณาอย่างจริงจังในการยืมตัวเซร์คิโอ เรกิลอนจากสเปอร์เอามาแก้ขัดปัญหาตำแหน่งแบ็กซ้ายแมนยูได้ยื่นข้อเสนอสำหรับการเซ็นสัญญากับมาร์คคูคูเรยาไปแล้วครับแต่คูคูเรยาลงสนามให้เชลซีในเกมคาราบาวครับเมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้แมนยูหันไปพิจารณากับการตามล่าเรกิลอนของสเปอร์ แมนยูยังไม่ได้ถอนสมอจากการยืมตัวคูคูเรยาแต่การตัดสินใจสุดท้ายจะขึ้นอยู่กับปัจจัยด้านฟุตบอลแล้วก็การเงินโดยที่แมนยูยังตามล่าโซเฟียนอัมราบัตของฟิอออยู่เหมือนกันนะครับฤดูกาลที่แล้วครับเรกิลอนโดนปล่อยยืมตัวไปอยู่กับตราหมีแอนมาดริดและผ่านการลงสนามไป 12 เกมแมนยูจะเป็นต้องหาตัวเลือกในตำแหน่งแบ็กซ้ายเพราะว่าลุคชอเจอการบาดเจ็บเล่นงานจะต้องพักรักษาตัวไประยะหนึ่งนะครับส่วนไทเรนบราเซียแบ็กซ้ายสำรองก็เจอการบาดเจ็บเหมือนกันทำให้อันบาโร เฟร์นันเดสเป็นแบ็กซ้ายแท้ๆคนเดียวที่แมนยูมีในตอนนี้ เดียโก้ดาโลครับต้องขยับมาเล่นแบ็กซ้ายในเกมที่แมนยูเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา หากว่าแมนยูใส่ออปชั่นในการส่งตัวแบ็กซ้ายใหม่กลับสู่ต้นสังกัดเดิมเมื่อลุคชอแล้วก็มาเลเซียกลับมาฟิตอีกครั้งนั่นจะทำให้ดีลของคูคูเรยามีความซับซ้อนจะบอกว่าการลงสนามของคูคูเรยาเมื่อคืนที่ผ่านมาหมายความว่าหากเขาย้ายมาเล่นให้กับแมนยูและกลับไปที่เชลซีในเดือนมกราคมปีหน้ามันก็จะทำให้เขาย้ายไปลงสนามกับอีกสโมสรไม่ได้นะครับ ส่วนทางด้านของซิเกียวเรกิรอนนั้นยังไม่ได้ลงสนามให้กับสเปอร์ในฤดูกาลนี้เลยพอมีความเป็นไปได้อยู่นะครับ ต้องมาตามว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ปีศาจแดงแมนยูจริงจังคิดว่าจะยืมตัวเซคิโอเรกิรอนมาจากสเปอร์นะครับแก้ปัญหาแก้ขัดตำแหน่งแบ็กซ้ายไปก่อนโอ้โหทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับนักเตะคนนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม